เช้านี้นะครับ อันนี้หลังจากที่ได้6 โลไปแล้วนะครับ6 โลขายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสวัสดีครับ วันนี้เรามายกยอ ที่เดิมนะครับริมคลอง <coughs> ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาลุ้นกันครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อเช้าได้ไปแล้วครับ6 โล 6 กิโล จัดหนักไปแล้วนะครับ ได้ครับผม โอ้ย ตัวกำลังเลย ตัวกำลังแกงเลย ดู ตัวกำลังกินเลย ตัวกำลังเลย กำลังต้มยำเลย นี่ครับ แล้วก็ในกับ มีเยอะ ได้เยอะอยู่นะครับ เรามาดูกันเรื่อยๆนะว่าจะได้หรือเปล่า ครับ ลุ้นกันไปนะครับผม อากาศร้อนครับตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าได้เยอะน้อยแค่ไหนนะครับนี่ เช้านี้นะครับ อันนี้หลังจากที่ได้6 โลไปแล้วนะครับ6 โลขายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มีปลานิลปลา จีนไอจีนปลาจีน นะครับ นี่ครับ พอเลยพอกินเลย อันนี้เป็นกับข้าวแล้วอันนี้ไม่ได้ขายแล้ว อันนี้ทำกับข้าวเดี๋ยวทอดนะครับทอดกรอบ